ค่ะกราบสวัสดีสมาชิกทุกคนนะคะ ช่องสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วให้กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดถูกใจไว้ให้นักด้วยนะคะ แล้วถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามให้รีบกดติดตามไว้เลยจะได้ไม่พลาดกับแนวทางดีๆของ IB ด้วยจ้ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่า หุ้นรอบเช้าเรานี้มีตัวเด่นไหนบ้าง แล้วถ้าใครยังอยากเข้าห้อง VIP ฟรีนะคะ ตอนนี้ ให้เข้าอีก 45 คนนะคะ จะได้ครบ 500 คนนะคะ ให้เข้าฟรีเลยนะคะ ถ้าอยากเข้าฟรีทักมาได้เลยนะคะ เช้านี้นิเคอิเช้าให้วิ่ง 9 นะคะ ลูด 0 วิน 7 4 3 1 นะคะ จับมัดกันให้หมดเลยได้จ้ะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ตัวเจาะให้เป็น 0 1 3 4 9 7 4 9 7 0 3 1 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 0 นะคะ ตัวนี้ ต่อมาจีนเช้าวันที่ 10 นะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 9 รูด 5 วิน 4 1 3 6 จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัว บนล่างเหมือนเดิมนะคะ ตัวเจาะให้เป็น 5 6 9 4 1 3 4 3 1 5 6 9 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 5 ด้วยจ้า ต่อมาจะเป็นฮั่งเส็งเช้านะคะ วิ่ง 9 วิ่ง 0 รูด 3 วิน 6 8 4 1 จับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง เจาะให้เป็น 31 06 84 6 8 4 3 1 0 วิ่งบนรูดล่างตัวเดียวให้เป็น 3 นะคะ เช้านี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะ ถ้าใครยังอยากเข้าห้อง VIP ฟรีนะคะ ขาดอีกแค่ 45 คนนะคะ รับแค่อีก 45 คน ถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ รีบๆนะ ของดีมีน้อยนะจ๊ะ แนวทางดีๆนะ ที่จะเปิดให้ทุกคนเข้านะคะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็รีบกดติดตามไว้เลยนะคะ สวัสดีจ้า